ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับที่น้ำตกหวางกว่าสู้นะครับซึ่งเป็นน้ำตกที่อยู่ในมณฑลกุ้ยโจวและก็อยู่ในพื้นดินของพี่น้องชาวแม้วนะครับเป็นชุมชนเป็นชาติพันธุ์ที่มีปริมาณผู้คนจำนวนมากและก็ครอบครองพื้นที่ที่สวยงามมากในแผ่นดินจีนทางตอนใต้ของประเทศจีนนะครับตั้งแต่มณฑลกุ้ยโจวลงไปจนถึงยูนานกวางสีลงไปจนถึงทางเหนือของประเทศไทยเนี่ยพี่น้องชาวแม้วนั้นกระจัดกระจายกันไปทั่วและที่นี่เป็นอีกหนึ่งทรัพยากรธรรมชาติที่งดงามนะฮะที่อยู่ในพื้นที่การดูแลของชาวแม้วมานานตั้งแต่โบราณนะครับน้ำตกหวงกว่าสู้เนี่ยนะครับเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนแล้วก็เป็นน้ำตกที่มี ความสูงนะฮะถึง77 เมตร แล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็จะมีความยาวถึง100 เมตรนะฮะนี่ก็คือ ผู้คนแต่งชุดแบบ ชาวแม้วนะฮะ คืออย่างที่บอกนะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของชนกลุ่มน้อยมาดูแลตั้งแต่โบราณนะฮะ น้ำตกหวงก่อสู้เนี่ยเป็นน้ำตกที่จะมีความงดงามเนี่ยในช่วงของฤดูฝนซึ่งจะอยู่ที่ประมาณสักมิถุนาเป็นต้นไปนะฮะถึงสิงหาและหลังจากนั้นเนี่ยในช่วงหน้าหนาวกับช่วงฤดูแล้งเนี่ยน้ำเขาก็จะ หายไปพอสมควรแต่ก็ยังสวยงามเหมือนอย่างที่เรามาเที่ยวที่นี่ในเดือนมีนาคมนะครับ น้ำตกแถบนี้นะฮะก็จะได้รับการ ยกย่องได้รับการ ขึ้นทะเบียนมรดกโลกด้วยนะครับที่หวงก่อสู้นั้นรัฐบาลจีนได้พัฒนาพื้นที่ตรงนี้เนี่ยให้กับประชาชนของเขาได้ท่องเที่ยวโดยถือว่าทรัพยากรธรรมชาติก็เป็นสิทธิ์ที่ประชาชนทุกคนจะมีสิทธิ์เข้าถึงดังนั้นเองเนี่ยรัฐบาลจีนจึงได้ ลงทุนสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกในสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติมากมายไม่ว่าจะเป็นจางเจียเจี้ยจิ๋วจ้ายโกนะฮะภูเขาต่างๆรวมทั้งน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียแห่งนี้รัฐบาลจีนเนี่ยได้สร้างบันไดเลื่อนขนาดใหญ่นะฮะเหมือนอยู่ที่จางเจียเจี้ยเหมือนอยู่ที่ประตูสวรรค์เนี่ยแต่ที่นี่ก็สร้างบันไดเลื่อนขนาดใหญ่2ชั้นนะฮะต่อกันมาเพื่อให้ผู้คนได้เดินทางเข้ามาชมความงดงามอย่างสะดวกสบายอันนี้ก็เป็นจุดได้เปรียบ ของประเทศที่มีการปกครองที่สามารถหาฉันทามติร่วมกันได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการท่องเที่ยวในประเทศจีนนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามากเนื่องจากว่ามีการพัฒนาพื้นที่การท่องเที่ยวให้สะดวกสบายแล้วก็สามารถที่จะ พาผู้คนจำนวนมาก มาเที่ยวได้ตลอดวัน เบื้องหลัง